มื้อนี้แดดดีพี่น้อง แดดดี ยามมื้อเช้าสิไปกินเบรกฟาสต์พี่น้อง หลังกินข้าว หลังกินข้าวเค็มแล้ว เบิ่งหน้าเด้อพี่น้อง มันสิบวมอยู่ล่ะ กินอาหารเค็มพี่น้อง อาการมือก็บวม มือก็บวม หน้าก็บวมพี่น้อง สิไปกินอาหารเช้าร้านเก่าเนี่ย แซ่บดีอยู่ ถนนก็วุ่นวายเหมือนบ้านเรานั่นแหละค่ะ มีไฟแดงเหมือนบ้านเรา ขอเวลานอกกัน <laughs> มื้อนี้มาร้านเก่าเด้อพี่น้อง ได้กิน นั่งอยู่ติดฟุตบาทมื้อนี้ มาสวยแหน่จักหน่อย เวลาก็อยู่ไสบุ ประมาณ 4 โมงมาแพง กินแซนด์วิชใส่แนวตากเอานี่ล่ะ ยกขึ้นแล้วสิปากบานอีก <laughs> มื้อนี้เป็นแซนด์วิชเด้อพี่น้อง เบรกฟาสต์แซนด์วิช จะมีไข่ทั้งใน มีไข่ มีเบคอนพี่น้อง ไข่มีเบคอน รู้สึกว่าเบคอนเขาเจ้าแซ่บเด้เนาะ ขนมปังก็กรอบๆ แซ่บ กับหมู่บ้านเนี่ยแซ่บติดใจ นั่งติดฟุตบาทก็สิไม่เห็นรถแล่นนะพี่น้องเนาะ เห็นคนย่าง อากาศดี มันร้อน แดดออก เมื่อคืนกินอาหารเค็มหน้าบวมนะ ตาบวม น้ำส้มครับ
แม่นี่ 180 บาท
เหรอ
อยู่เมืองไทย
<laughs> เอาแม่มัน 300 นึง
280 มั้ง
เดี๋ยว
บ่
ที่ว่าพนักงานเสิร์ฟแล้วเขาเอามาเสิร์ฟ เขาเอาก้มใกล้เฮาพอดี บ่มัก
สายตาเขายาวจริงแม่
สายตาสั้นกว่านะ
สายตายาวนะ มองไม่เห็น โอ้ สายตาสั้น
ครับ เขาช่วยนะ มันเยอะไป
ใครสั่งก็กินเอง
แซ่บ เอาแล้วว่าอีก มันจะออกไปอาบแดดด้วยมัน เขาจะลงไปเด้อ <laughs> น้องแป้งลงไป ฝนตก ฝนห้ำ
อากาศดีดี 24 องศาเซลเซียส แม่ไปมิวเซียมอยู่บ่
ไป ไม่ใส่หรอก ไม่ใส่
เดี๋ยว
ไปก็ได้มั้ง โอ้ย มื้อใดครึ้มๆ ไปมิวเซียมซะ มื้อใดแดดก็ไปทะเลเนี่ย พากันไปตั้งแต่มื้อบ่มีแดดเอาทะเลก็ได้
แต่แค่หนูว่าไปมิวเซียม เล่นไปวันอาทิตย์แบบก่อนไม่มาเลย มันมีอควาเรียมเนี่ย มันก็เลยไปแบบ
เรื่องปลาไก่นำมั้ง
จะแบบมันเป็นเล็กหน่อย
นี่ก็ไปเลยจ้ะ มันบ่เคยไปที่เบิ่งปลาใต้น้ำ ปลาจะกินเหลือแต่มันหลายแบบ ขนมปังกรอบๆ เนาะ ครับ ยอมรับว่าอาหารเช้าเขาอร่อยนะคะ ร้านพอ PAUL ว่านั้นไปหยัง เขาบ่ได้มาย่างตลาดบ่
เธอก็ไป
ผลไม้มัน
แดง
ฝนตกเนาะ ฝนตก ฝนตก มาฝนตก น้ำสลัดก็จะแซ่บนะ มีไข่ มีเบคอน ที่ว่าเขามีอยู่เมืองไทยอ่ะ เขามีที่ไหนนะ เดอะมอลล์เหรอ ในห้างใหญ่ๆ ใช่ปะ เบรกฟาสต์ก็บ่แพงหรอกพี่น้อง ราคา 30 40 อย่างหลาย สองคน แล้วเปิดกล้องบันไดจ้ะ ตายแล้วบ่ เป็นอายุสิอิ่มหมดเนาะ สิพยายามกินมันหมด <laughs> บ่เบิดบ่เมียมเลย โอเคพี่น้อง อุ๊บ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย ปุ้นๆ